สวัสดีค่ะนักเรียนวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นป.2 วันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ที่บทที่ 3 ค่ะ การวัดความยาว เรื่องที่จะเรียนวันนี้นะคะ เป็นการเปรียบเทียบความยาวค่ะ ดังนั้นคำเปรียบเทียบที่จะเรียนนะคะ ก็มีคำว่า สั้นกว่า ยาวกว่า ยาวเท่ากับ เตี้ยกว่า สูงกว่า และสูงเท่ากับค่ะ เรามาเริ่มที่ตัวอย่างแรกนะคะ ครูมีเด็ก 5 คน ซึ่งกำลังวัดส่วนสูงอยู่นะคะ มีต้น น้ำ ขวัญ ตั้ม และตูนค่ะ นักเรียนบอกครูได้ไหมคะว่าใครสูงที่สุดคะ ใช่แล้วค่ะ ขวัญสูงที่สุดโดยมีความสูงอยู่ที่ 150 เซนติเมตรค่ะ แล้วใครที่เตี้ยที่สุดคะ ถูกต้องค่ะ ตูนเตี้ยที่สุดโดยมีความสูงอยู่ที่ 90 เซนติเมตรค่ะ ระหว่างน้ำกับตั้มใครสูงกว่ากันคะ เรามาเริ่มดูที่น้ำเลยค่ะ มีส่วนสูงอยู่ที่ 130 เซนติเมตร และตั้มมีส่วนสูงอยู่ที่ 105 เซนติเมตร ดังนั้นน้ำสูงกว่าตั้มค่ะ สุดท้ายนะคะ ในเด็ก 5 คน ใครที่มีส่วนสูงเท่ากันบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ ต้นมีความสูงเท่ากับตั้มอยู่ที่ 105 เซนติเมตรค่ะ ตัวอย่างถัดไปนะคะ กระดาษสายรุ้งสีแดงยาว 372 เซนติเมตร กระดาษสายรุ้งสีเขียวยาว 380 เซนติเมตร โจทย์คือ กระดาษสายรุ้งสีใดสั้นกว่า และสั้นกว่ากันอยู่กี่เซนติเมตร เรามาเริ่มที่กระดาษสายรุ้งสีใดสั้นกว่าค่ะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ กระดาษสายรุ้งสีแดงสั้นกว่าสีเขียว ถ้าหากเราต้องการรู้ว่าสั้นกว่ากันอยู่กี่เซนติเมตร เราต้องนำ 380 ลบ 372 เท่ากับ 8 ดังนั้นนะคะ กระดาษสายรุ้งสีแดงสั้นกว่าอยู่ 8 เซนติเมตรค่ะ หัวข้อที่จะเรียนวันนี้นะคะ เป็นการเปรียบเทียบความยาวที่มีหน่วยเมตรเท่ากันและต่างกันค่ะ เรามาเริ่มที่ข้อแรกนะคะ ธงราวเส้นที่ 1 กับเส้นที่ 2 เส้นใดยาวกว่า เรามาดูที่เส้นที่ 1 เลยค่ะ มีความยาวอยู่ที่2เมตร25เซนติเมตร เส้นที่ 2 มีความยาวอยู่ที่3เมตร15เซนติเมตร เราจะต้องเริ่มเปรียบเทียบในหน่วยเมตรก่อนค่ะ 2 เมตรกับ 3 เมตร จำนวนใดมากกว่ากันคะ ใช่แล้วค่ะ 3 เมตรมากกว่า 2 เมตร ดังนั้นธงราวเส้นที่ 2 ยาวกว่าธงราวเส้นที่ 1 ค่ะ ตัวอย่างถัดไปนะคะธงราวเส้นที่ 2 กับเส้นที่ 3 เส้นใดสั้นกว่า เรามาดูที่เส้นที่ 2 เลยค่ะ มีความยาวอยู่ที่ 3 เมตร 15 เซนติเมตร เส้นที่ 3 มีความยาวอยู่ที่ 2 เมตร 70 เซนติเมตร เริ่มเปรียบเทียบในหน่วยเมตรเลยค่ะ 3 เมตรกับ 2 เมตร จำนวนใดน้อยกว่ากันคะ ถูกต้องค่ะ 2 เมตร น้อยกว่า 3 เมตร ดังนั้นธงราวเส้นที่ 3 สั้นกว่าธงราวเส้นที่ 2 ค่ะ ตัวอย่างที่ 3 นะคะธงราวเส้นที่ 1 กับเส้นที่ 3 เส้นใดยาวกว่า เส้นที่ 1 มีความยาวอยู่ที่ 2 เมตร 25 เซนติเมตร เส้นที่ 3 มีความยาวอยู่ที่ 2 เมตร 70 เซนติเมตร นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าในหน่วยเมตรของทั้งสองเส้นมีความยาวเท่ากันอยู่ที่ 2 เมตร ดังนั้นเราต้องขยับไปเปรียบเทียบในหน่วยเซนติเมตรค่ะ 25 เซนติเมตรกับ 70 เซนติเมตร จำนวนใดมากกว่ากันคะ ถูกต้องค่ะ 70 เซนติเมตร มากกว่า 25 เซนติเมตร ดังนั้นธงราวเส้นที่ 3 ยาวกว่าธงราวเส้นที่ 1 ค่ะ สรุปนะคะ การเปรียบเทียบความยาวเป็นเมตรและเซนติเมตรของสิ่งต่างๆ 2 สิ่ง สิ่งที่มีความยาวเป็นเมตรมากกว่าจะยาวกว่า ถ้าความยาวเป็นเมตรเท่ากัน สิ่งที่มีความยาวเป็นเซนติเมตรมากกว่าจะยาวกว่าค่ะ หลังจากที่เราเรียนเนื้อหาไปแล้วนะคะ เราก็มาตรวจสอบความเข้าใจกันค่ะ โดยครูมีโจทย์มาให้ทำ ข้อที่ 1 นะคะ อาคาร A กับอาคาร B อาคารใดสูงกว่า เรามาดูที่อาคาร A เลยค่ะ มีความสูงอยู่ที่ 8 เมตร 50 เซนติเมตร อาคาร B มีความสูงอยู่ที่ 10 เมตร 25 เซนติเมตร เราเริ่มเปรียบเทียบในหน่วยเมตรเลยค่ะ 8 เมตรกับ 10 เมตร จำนวนใดมากกว่ากันคะ ใช่แล้วค่ะ 10 เมตร มากกว่า 8 เมตร ดังนั้นอาคาร B สูงกว่าอาคาร A ค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ อาคาร A กับอาคาร C อาคารใดเตี้ยกว่า เราดูที่อาคาร A เลยค่ะ มีความสูงอยู่ที่ 8 เมตร 50 เซนติเมตร อาคาร C มีความสูง 8 เมตร 5 เซนติเมตร นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่า ในหน่วยเมตรของทั้งสองอาคารมีความยาวเท่ากันอยู่ที่ 8 เมตร ดังนั้นเราต้องทำยังไงคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ เราต้องขยับไปเปรียบเทียบในหน่วยเซนติเมตร 50 เซนติเมตร กับ 5 เซนติเมตร จำนวนใดน้อยกว่ากันคะ ถูกต้องค่ะ 5 เซนติเมตร น้อยกว่า 50 เซนติเมตร ดังนั้นอาคาร C เตี้ยกว่าอาคาร A ค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ ทางเดิน 1 กับทางเดิน 3 ทางเดินใดมีความยาวมากกว่า เรามาดูที่ทางเดิน 1 เลยค่ะ ความยาวคือ 4 เมตร 70 เซนติเมตร ทางเดิน 3 ความยาวคือ 6 เมตร 50 เซนติเมตร เริ่มเปรียบเทียบในหน่วยเมตรเลยค่ะ 4 เมตร กับ 6 เมตร จำนวนใดมากกว่ากันคะ ถูกต้องค่ะ 6 เมตร มากกว่า 4 เมตร ดังนั้นทางเดิน 3 ยาวกว่าทางเดิน 1 ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ทางเดินใดบ้างที่มีความยาวเท่ากัน นักเรียนตอบครูได้ไหมคะว่าเป็นทางเดินใด ใช่แล้วค่ะ ทางเดิน 1 เท่ากับทางเดิน 2 โดยมีความยาวอยู่ที่ 4 เมตร 70 เซนติเมตร เท่ากันค่ะ สรุปที่เราเรียนวันนี้นะคะคือ การเปรียบเทียบความยาวเป็นเมตรและเซนติเมตรของสิ่งต่างๆ 2 สิ่ง สิ่งที่มีความยาวเป็นเมตรมากกว่าจะยาวกว่า ถ้าความยาวเป็นเมตรเท่ากัน สิ่งที่มีความยาวเป็นเซนติเมตรมากกว่าจะยาวกว่าค่ะ วันนี้ครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ